สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้าครับผมพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตร ไทภูนะครับ เช้านี้ก็ผ่านเพื่อนมาอยู่ที่สวนยางพารา ของผมเองนะครับ เป็นยางพาราระบบน้ำพุ่งนะครับ หรือเราจะเปลี่ยนเป็นน้ำหยดก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ อายุประมาณ 5 เดือน นี่เสียงไก่ป่านะครับเพื่อนๆ บริเวณที่สวนก็ ไก่ป่าเยอะนะสงสัยมันนอนอยู่พุ่มนู้นครับ เสียงไก่ป่านะเพื่อน ก็จะติดภูเขาเลยนะครับสวนนี้ เนี่ยด้านบนก็จะเป็น ไหล่ภูแล้วนะครับก็ จะมีน้ำใช้ระบบน้ำประปาภูเขานะครับน้ำก็ จะ ต่อมาจากด้านบนนะครับ ก็จะถังสองถัง เก็บน้ำไว้นะครับพักแรกนะครับ ก็ระบบน้ำ พุ่งหรือน้ำหยดก็ได้นะครับถ้าน้ำไม่เยอะนะครับ แนะนำเป็นระบบเอาหยดเอานะครับเพื่อน ก็ยางพาราตอนนี้ก็ กระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยแล้วนะครับก็ได้รับน้ำ ตลอดนะครับ เปิด ให้ต้นยางนะครับ2 วันครั้ง2 วันครั้งนะครับเพื่อนเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนมาดู ผลผลิต กำลัง เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เราหยอดเมล็ดพันธุ์แตงโมไว้นะครับเพื่อนก็ จะเห็นว่าแตงโมเริ่มออกแล้วครับเพื่อน ก่อนที่จะได้ กรีดยาง ระหว่างรอแล้วก็ ปลูกพืชเสริมไปนะครับพืชระยะสั้นนะครับเพื่อนเป็นแตงโมนะครับเป็นแตงโม นี่ครับ เริ่มมีลูกแล้วนะครับเริ่มมีลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ ชิมแตงโมหรือเปล่าแตงโมใน ร่องยางนะครับเพื่อน มีระบบน้ำแล้วเราจัด พืชอื่นเสริมได้เลยนะครับพืชระยะสั้นนะครับ นี่ครับ แตงโมครับ แตงโมแตงโม นะครับ เราจะเอาไว้ แบบ สายละลูกหรือเครือละลูกนะครับเพื่อนๆเพื่อ ที่จะให้ แตงโมของเราสมบูรณ์ที่สุดนะครับเพื่อน นี่ครับ ระยะการไว้ผมก็จะไว้ประมาณก้านที่8ขึ้นมานะครับ นี่ เราก็จะไว้ลูกก้านที่8ขึ้นมานะครับ ถ้าเราไว้ใกล้โคนเกินนะครับ พวกสารอาหารที่มาส่งมาที่ลูกมัน จะไม่ค่อยโตนะครับเพื่อน เราก็ นับ ก้านนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับก้านที่8ขึ้นไปนะครับเราถึงจะเอาไว้ลูกนะครับ1สายนะครับ1เครืออย่างนี้เอาไว้1ลูกนะครับ เอาไว้1ลูกพอนะครับเดี๋ยวลูกจะไม่โตนะครับเพื่อน เดี๋ยวลูกจะไม่โตนะครับ เรามีระบบน้ำแล้วเราไม่กลัวนะครับแตงโมเรา ได้กินน้ำแน่นอนเพียงพอแน่นอนครับเพื่อน นี่ครับ ระหว่าง ปลูกยางเราก็เอาแตงโมมาหยอดนะครับ นี่ครับ ลูกแตงโมของเรานะครับ นี่ เมื่อผสมเกสรเสร็จแล้วเขาก็จะโค้งลงมา แบบนี้นะครับ ก็จะให้ผลผลิตกับเรานะครับเพื่อนๆระหว่าง รอต้นยางโตนะครับ เราก็จะได้แตงโม กินด้วยนะครับเพื่อนเป็นพืชระยะสั้นนะครับ นี่ ปลูกพืชเสริมนะครับเอาไว้ทานเองหรือถ้ามีจำนวนที่เยอะก็สามารถ แบ่งปัน เพื่อนบ้านได้หรือนำไปขายไปจำหน่ายได้นะครับเพื่อนเป็น เขาเรียกอะไร พืชเสริมหารายได้เสริมนะเพื่อนก็จะหยอดผมก็จะหยอดไว้ ทุกหลุมนะครับ ที่มีระบบน้ำนะครับยังไงระบบน้ำเราก็เปิด 2-3 วันครั้งอยู่แล้วนะครับเราก็หยอดไว้ ตามต้นยางนะครับเพื่อน ก็หยอดไว้ทุกหลุม ผมหยอดไว้ทุกหลุมนะครับแตงโม นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นเครือเป็นสายแล้วนะครับ ต้นยางก็ได้รับน้ำ ยางก็สวย นะพืชเสริมแตงโมก็ กำลังออกลูกนะครับเพื่อน พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วก็ประมาณนี้นะครับเพื่อน เพื่อนมารับชม ยางพาราระบบน้ำนะครับแล้วก็ปลูกพืชเสริมนะครับตอนนี้ เริ่มให้ผลผลิตนะครับเริ่ม ติดลูกแล้วนะครับสำหรับแตงโมนะครับเริ่มติดลูกแล้วนะครับเพื่อน เริ่มติดลูกแล้วนะครับ ลูกยังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยว รอ มาชม กันต่อนะครับว่า ผลผลิต จะเป็นยังไงนะครับจะให้ผลผลิต ดีไหมสำหรับแตงโมปลูก ใน ร่องยางพารานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเกษตร ไทภูด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ ช่องเกษตร ไทภูจะอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับใครที่สงสัยหรือมีคำถามก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับถ้าช่องเกษตร ไทภู พอที่จะตอบได้ก็จะตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อน สวัสดีครับ เช้าอากาศดีนะครับ